สืบเนื่องมาจากฝ่ายกัมพูชานี่เป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเขาใส่ฐานทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับซึ่งปัจจุบันกองทัพบกก็ได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับจากส่วนราชการในพื้นที่มีพื้นที่พลพลเรือนนะครับตกเป็นเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาจนเหตุให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายรวมถึงมีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตดังนี้ครับ
ค่ะก็มีหลายพื้นที่นำกันนะคะนั่นก็คือพื้นที่บริเวณปั๊มปตท.บ้านผือตำบลหนองยาลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิตหกรายบาดเจ็บอีกสิบรายนำกันนะคะพื้นที่ตรงนี้มื้อเช้านี้มีการอัปเดตบอกว่าจะมีหน่วยนะคะ
ครับ
ไปเก็บกู้ระเบิดอีกเทื่อนึงเพราะว่าเห็นบอกว่าพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในหันอีกนะคะคุณผู้ชมคะ
อืม รวมไปถึงว่าเห็นว่ายังมีระเบิดนะครับยังมีระเบิดยังตกอยู่ในพื้นที่อยู่เมื่อเช้านี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปเก็บกู้ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีหน่วย อี โอ ดี ลงพื้นที่ไปนี่คือจุดของปตท.บ้านผือนะคะที่หนองยาลาดกันทรลักษ์นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นภาพที่โอ้โหนะคะผู้ที่สูญเสียนี่นะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวนำนอกจากนั้นก็มีพื้นที่บ้านโจกนะคะตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ก็ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิตสองรายค่ะหนึ่งรายเป็นเด็กชายอายุแปดขวบและก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองรายส่งต่อโรงพยาบาลกาบเชิงค่ะจุดที่สามก็คือพื้นที่บ้านกุดเชียงหมุนบ้านจันล่าบ้านโพนทองตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะพื้นที่ที่สี่ก็คือบ้านคีเล็กตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ส่งผลให้บ้านเรือนและก็สัตว์เลี้ยงของทางการเกษตรได้รับความเสียหายส่วนพื้นที่ที่ห้าก็คือพื้นที่หมู่ที่สิบหกตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนะคะส่วนพื้นที่ที่หกคือพื้นที่บ้านหนองแรดตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายพื้นที่ที่เจ็ดก็คือพื้นที่บ้านนายบุญร่วมท่องวิเศษหมู่เก่าตำบลโดมประดิษฐ์ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะนี่ก็คือพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนั่นเองนะคะแต่ว่าการนอกจากพื้นที่ที่เฮารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วก็ยังมีพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ
แม่นครับทางนี้เองทางกองทัพบกก็ขอประณามครับการกระทำอันรุนแรงต่อเป้าหมายพลเรือนของฝ่ายกัมพูชาและก็พร้อมดำเนินการทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยนะครับและกับพี่น้องประชาชนจากการกระทำอันผิดหลักมนุษยธรรมดังกล่าวอย่างที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นการรวบรวมหลังการที่เกิดขึ้นมาซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ได้รับความได้รับผลกระทบหลายแห่งครับพี่กุ้ง
ค่ะ
ก็ได้มีการอพยพต่างๆนานาไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนเพราะในพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงของชายแดนบางหม่องนี่ไกลออกมาจากชายแดนสามสิบกับยี่สิบโลก็ยังได้ถึงยังได้รับผลกระทบ